ทำเองบ้านสุดจอมเฮาเฮ็ดเองของเฮาเลยเฮารับประกันลูกค้าพร้อมว่าถ้าเอาไปใช้บ่ดีคือเอาคืนมา
คนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ขับรถผ่านบ้านโคกสูงเนี่ย แหเนี่ยห้อยเต็มอยู่ คนที่เป็นคำถามว่าเอ๊ะที่มันหลายจังซี่เนี่ย มันขายบ่ได้หรือจังไดแม่เอาไปขายใส่นี่แล้วเอาขายใส่แน่ครับเนี่ย
อันนี้แม่นั่งขายนี่มีแต่คนมาซื้อ แล้วก็มีคนมาซื้อแล้วก็ ยิ่งเพจลงไป YouTube ลงหยังเลี้ยงเพจน้ำตามออนไลน์ทั่วทั่วไทยมันเลยเป็นทั่วไทย
ครับ
จ้ะทั่วไทยมันก็เลยขายดี ถามว่า
จุดแข็งของ แหแม่อ้อยนี่คือหยังครับคุณสมบัติที่แตกต่างจากแหจังหวัดอื่นๆที่เขามี
คือเขาทำดี ทำเองบ้านสุดจอมเขาเฮ็ดเองของเขาเลยเขารับประกันลูกค้าพร้อมว่าถ้าเอาไปใช้บ่ดีคือเอาคืนมา เขาก็รับประกันของเขาก็คือ สมบัติของแม่คือเน้นกับลูกค้า
ครับ
ถึงว่าเขาเห็นเขามั่นใจ
อืม
แค่บ่ดีอยู่ต่างประเทศนี่ก็ส่งกลับมาแม่เปลี่ยนในพื้นใหม่แม่นถึงว่าสิบ้านแล้วก็ช่างแม่ก็เปลี่ยนในพื้นใหม่ คือสมบัติของเฮา
แสดงว่านอกจากการขายมันได้เงินแล้วนี่เฮายังรักษา คุณสมบัติแล้วก็จุดแข็งของเฮาคือเฮาบ่เอาเปรียบลูกค้า
จ้า แม่นบ่เปลี่ยนลูกค้าหนึ่งเฮาขายพอฟังสองเฮาสิอยู่ได้ก็ญ้อนลูกค้ามาซื้อของเฮา เฮาก็ขายพอเพียงทำพอเพียงเฮ็ดดีทำดีก็คือก็คือสมบัติของเฮาแล้ว เพราะว่าเฮานี่ต้อง ยึดยึดมั่นถือมั่นคือความ ซื่อสัตย์กับลูกค้า
ราคาเนี่ยแม่มีจังไดแหน่ครับอยู่ร้านเฮาเอาคร่าวๆ
อันราคาเนาะแม่แม่แม่สิขายราคาศอกละร้อยมาตั้งแต่แต่เก่าแต่เดิม คือบ่ได้ขึ้น
ครับ
แต่ว่า เฮาเฮาส่งออนไลน์เฮาก็บวกเพิ่ม แม่สิขายราคาพอพี่พอพอฟังพอเพียง คือหนึ่งเฮาก็บ่เอาเปรียบลูกค้า แหนี่ถ้าถ้าเฮาขายไปแล้วถ้าถ้าเขาใช้ดีเขาก็นำมาซื้อคือเก่า เขาก็บ่ได้ว่าเฮาขายเกินประมาณ มันสิมีหนึ่งเอ็นเกลียวก็สิแตกต่างไปกับแหเอ็นแน่เอ็นเกลียวมันสิราคาแพงกว่าเขา
ครับ
ศอกหนึ่งก็ ร้อยสามสิบถ้าเอ็นธรรมดานี่ก็คือศอกละร้อยก็ให้ลูกค้าได้เพราะว่าเพราะว่าหยังว่าที่ต้นทุนเฮาบ่สูง เฮาสิเฮ็ดแบบของเฮาเฮาก็สิขายไปจังซี่แหมจ้ะ
ครับ
เนี่ยเอ็นเกลียวนำแม่สานอยู่เนี่ยคือศอกละร้อยสามสิบ ถ้าสิบศอกก็พันสามบวกเพิ่มการส่งคือร้อยห้าสิบบาท เขากะถ้าเขามาซื้อหน้าร้านแม่สิลดอีกอีกตอนนึงแม่สิบ่ถึงนั่นถ้าลูกค้ามา
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ